ร่มรื่นนะชอบไหมถ้าเป็นหน้าหนาวจะดีมาก
เนี่ย
เดือนกุกปี
มาทีหลายตัว
ยุงชอบ
ใช่เป็นปื้นเลย กินตัวแรงด้วยแหละเรื่องนั้น
<laughs> ไม่จริง
สาธุบุญ พระเจ็ดแปดรูปพระปฏิบัติหายาก
ก็ไม่กล้าตบเขาอะนะ
ไม่กล้าตบผมอันนี้
ไม่กล้าตีเป่าไปเฉยๆ
ผมชอบไอ้นั่นน่ะราวบันไดเขาจะ
เบา
ปีก
สงสารเขา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม้อะ
เขามาวัดเนาะ
แก
แขนสั้นมาอยู่แขนขวา
เนี่ยแกกินแกกินแก
ของผมมันอะ
กินตัวแรง
แกมีกลิ่นอ่ะยุงยุงตามติดเลยอ่ะ
ของผมอะเหมือนกันเลย
ใช่กินตัวแรงครับผมเป็นคนกินตัวแรงเพราะผม
โอ้เหมือนกัน
ติดนะเอาไว้
เป็นคนกินเนื้อ
ถ้าทายเนี้ยมันจะไม่ค่อยกัด
เวลา
อืม
อ๋อแล้วก็ไม่บอก
ยุงอะ
เออ
เอาหน่อยไหม
อันนี้น้ำมันมวยอ่ะ
ไม่ใช่เป็นน้ำมันหอมครับน้ำมันเหลือง
ไม่ค่ะน้ำมันหอม
โอ้
น้ำมันใส่จมูกกินก็ได้
มันจะไม่ค่อยกัด
เวลาเรา
อืม
มันจะไม่ค่อยกัด
จะน็อกจะอะไรก็ยัด
ใช่
ชื่นใจ
ใส่ปาก
แสดงว่ายุงมีจมูกนะ
มีครับ มันอาจจะ หอม มันแทนน้ำหอมได้นะคนกินตัวแรงๆ
เอ้ามันมันมันถึงกลัวกินอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ
หอมมากื
ม
อืมอืม
พี่พิมพ์ก็ไปพักรีสอร์ทก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็อยู่
อืม อืม
เดี๋ยวให้พี่พิมพ์มันนอนกลางเต็นท์กับพี่เขา
ไอ้ไปด้วยกันกับยายจำลองนั่นแหละ
ไหวไหมพี่นะ ไหวนะครับ
อยู่ให้ถึงยี่สิบ
ไปกับยายนั่นแหละ
ต้องไหวนะครับ
จักรยานนั่นแหละ
เดี๋ยวจะโกรธ
ไหวทำไมเสียงเบางั้นนะ
นอน มีอาเพศลง
ก็ประมาณนี้นะฮะ
เอาไป เราต้องไปรับไอ้นี่ไง
อ๋อ
รางวัลที่หนึ่ง
ใช่ใช่
เอามาอีกก็ได้
เอาแว่นเป็นยังไงเอาแว่นนะ
จะถึงแล้วครับ ใช่โทรมาแล้วอยู่หนองบัวแล้ว
อืม
โทรมาเมื่อกี้อะไรนะฮะ เขามาทางโน้นสั่ง
ใครอ่ะ
พี่แว่น
ชันชัยกินให้อ้วนรวยกับข้าวบ้านเลย
ข้าวไปแล้วกินข้าวกันก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่งกลับ
เอาให้อ้วนไปเลยว่าไปว่าดอกเรื่องกินนะ
ไปชาร์จแบต
เออเพื่อนดอกไม้ครับเขา
ที่ชาร์จแบต
โอ้ย
เลี้ยงพี่นี่มาดูซะ
อืม
ไปดูไปดู
จะไปขึ้นยากหยังว่าเฮาอยู่หม่องมันเดี๋ยวอาหารอยู่แล้วอีสานพื้นบ้านอยู่
เขาทำเลี้ยงพี่ชันชัยนี่
อืม
แกงเปิดเหรอคะ
ใช้บ่แดงบ่หลายบ้านบ้านลุงพล
เนี่ยเขาทำเลี้ยงเราสิบคนพอไหม
แกงเปิดเหรอคะ
เนี่ยสิบคนครับ ทำเลี้ยงสิบคนพอไหม หรือว่าเป็นร้อยคน งงอยู่เนี่ย
กดแชร์ไม่ได้เลยกดไลค์กด
ไม่ใช่นะ
กล้วย
พี่ติ๋ว
ทำไมเยอะจัง
ก็เดี๋ยวตอนเย็นเขาบอกว่ามีคนมาเยอะ
อ๋อ
ไม่กล้วย
ใส่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวมีคนมาฟัง